ข่าวของพ่อตัวดีคนนี้ดีกว่า
ครับ
นะ
<laughs> ไม่แผ่วเลยคนนี้
เทพบิว
ครับ
อืม
หลายๆคนแหมบอกว่ามันยังประทับใจไม่หายเลยในการแข่งขันเอเชี่ยนเกมที่ผ่านมานะฮะเจ้าของเหรียญเงินวิ่ง
ใช
100 เมตรชาย
ครับ
นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านของสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติหรือว่า
ค่ะ
World Athletics นะครับได้มีการอัปเดตข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะครับในการจัดอันดับโลกในการวิ่ง 100 เมตรชายรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ
ครับ
หลังสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยครับออกมาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับเพราะว่ามีชื่อของเทพบิวภูริพลบุญสอนเนี่ยดาวรุ่งวัย 17 ปีอยู่เบอร์ 1 ของโลกในชาร์ตดังกล่าว
อือหือ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับนะฮะล่าสุดของบิวเนี่ยท่านผู้ชมครับในการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรชายในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่หางโจวเนี่ยนะครับทำผลงานเอาไว้ด้วยสถิติ 10.06 วินาที
อืม
อืม
นะครับเราก็ว่าดีแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
ครับแต่ว่าในการแข่งขันใน ที่ในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับเข้าที่ 2 ด้วยเวลา 10.02 วินาทีแต่ว่าสถิติเนี่ยมันก็มีเกี่ยวเรื่องราวของลมเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
ใช่ลมหนุนแรงเกินไป
แรงเกินไปก็ไม่รับเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
อืม
นี่แหละตรงจุดนี้นะครับก็ถือว่าทางด้านของบิวภูริพลเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในระยะ 100 เมตรในรุ่น 18 ปีนะครับซึ่งสถิติเนี่ยก็ร่วมกับทางนักวิ่งจากอเมริกานะครับคริสเตียนมิลเลอร์ในวัย 17 ปีเช่นกันนะครับก็ทำเอาไว้เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ว่าแรงหนุนลมของทางหนุ่มเหมือนกันเนี่ยมีเยอะกว่าบวก 2.0 ในขณะที่ของเจ้าบิวเนี่ยบวกอยู่
ใช่
1.4 นะครับผม
อืม
อืม
นะนี่ก็ถือว่าเป็น
ครับ
สถิติที่ออกมา
ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสถิติเนี่ยของทามมิลเลอร์นะทำไว้เมื่อ3เดือนก่อนนะครับทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
กรีฑาโลกเพิ่งมารับรองพร้อมกับเจ้าบิวเนี่ยแหละเมื่อวานนี้
ใช่
ใช
นะครับคือตอนที่มิลเลอร์วิ่งนะฮะในการแข่งขันเยาวชนสหรัฐนะครับอายุไม่เกิน18ปีเนี่ยนะตอนนั้น
่
ฮะ
ก็คือฮานะ
อืม
10.06 ซึ่งมันดีกว่าสถิติเก่าของบิว
ค่ะ
ที่ทำไว้ 10.09 ซึ่งเคยทำไว้ใน
ใช่
กรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลกที่โคลัมเบียนะครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมาถึงเอเชียนเกมบิวก็ทำได้ 10.06 เช่นเดียวกัน
อ่าฮะ
ในการแข่งขัน 100 เมตรรอบรองชนะเลิศเสียดายที่ในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยลมมัน
อืม
นะ
แรงไปหน่อย
นั่นน่ะ
ลมมัน
เนาะ
สิ
มาจากไหนไม่รู้นะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะแข่งขันวิ่ง
อืม
100 เมตรชายนะครับวิ่ง 100 เมตรหญิงเนี่ยลมมันยังไม่ได้แรงเท่านี้นะ
อืม
อืม
อันนี้ลมแรงลมหนุนนะฮะ
อ๋อ
2.4 เมตรต่อวินาที
เมตรต่อวินาที โอ้
นะซึ่งมันเกิน
เขาก็เลยไม่รับรองเหรอ
ใช่นะครับมันเกินเกณฑ์
อืม
2 เมตรต่อวินาทีของ World กีฬาโลกไง
เขาก็ไม่นับ
ของ World Athletics นะฮะเขาจึงไม่นับนะครับคือถ้าหากว่าวันนั้นลมไม่มาเกี่ยวข้องนะพี่แวน
ค่ะ
โอ้โห
เนาะ
นะคือโอเคแล้วว่าสถิติอาจจะไม่เร็วถึงขนาด
โห
10.02 แหละอาจจะ 10.03 ประมาณนี้ก็ได้
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืมมันก็ทำลายสถิติเขาแล้วไงอืม
ใช่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการเปิดตัวของเจ้าคริสเตียนมิลเลอร์นี่นะฮะมันก็ทำให้คู่นี้เนี่ยอายุเท่ากันด้วยนะ
ค่ะ ใช
อาจจะเป็น
่
นะฮะ
คู่แข่งที่มาประชันฝีเท้ากัน
อืม
ในการแข่งขันกรีฑาเยาวชนโลกในครั้งถัดไป
กับ อือหื
ใช่ก็สมน้ำสมเนื้อนะ
เออ
อนะ
ใช่นะฮะคือเกิดในปีเดียวกันนะครับในปี
อืม
2006 แต่ว่าบิวแก่เดือนกว่า
อ่าฮะ
อ่า
บิวนะเกิดในเดือนมกราคมนะครับในขณะที่มิลเลอร์นะเกิดในเดือนพฤษภาคมก็แก่กว่า4 เดือน
ครับผม
เออนะฮะ
อืม
โอ้โหน่าสนใจเลยถ้าคู่นี้ลงมาเจอกันเนี่ยนะมีโอกาส
ใช่
ค่ะ
เหมือนกันนะว่าจะลุ้นกันเลยนะครับว่าใครจะแน่กว่ากันนะครับ
ใช
ใช่
และจากผลสำเร็จของเจ้าวิวในครั้งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าวิวด้วยนะครับผมก็มีท่าน
่
สัตวแพทย์ชัยวัชรงค์เนี่ยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยนะครับว่าท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ได้มีการแสดงความยินดีกับเจ้าวิวนะครับผ่านทางหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเป็นนักวิ่ง 100 เมตรชายที่เร็วที่สุดในรุ่น 18 ปีด้วยเวลา 10.06 เนี่ยนะครับ
อืม
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับโดยบอกว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ชื่นชมและแสดงความยินดีกับภูริพลที่สามารถสร้างชื่อเสียงเป็นประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองและวงการ กีฬาของไทยนะครับและเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของพี่น้องคนไทยหลายๆคนเลยทีเดียวโดยหวังว่าเจ้าวิวภูริพลเนี่ยจะเป็นต้นแบบให้คนรุ่นหลังเนี่ยมีความพยายามและกล้าที่จะทำตามความฝันของตัวเองต่อไปนะครับนี่ท่าน
อืม
อืม
โฆษกก็ได้มีการกล่าวนะครับถ้อยแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีมาแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่
อืม
แสดงความยินดีด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา